แบบฝึกหัดที่ เจ็ด เรื่องทศนิยมหน้าที่ ยี่สิบ แบบฝึกหัดแรกนะคะ เจ็ดจุดหนึ่ง ค่ะ ข้อ หนึ่ง เขียนเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสี เราก็จะมานับ ในส่วนที่ระบายสีกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ให้ไปนับต่อนะคะ สาม แล้วก็ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้อ่านว่าเศษสามส่วนสิบนะคะ ข้อสอง ที่เห็นอยู่อันนี้นะคะ เป็นจำนวนนับนะคะ มันคือหนึ่ง แล้วก็เขียนหนึ่งไว้ แล้วก็มานับว่ามีกี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นับต่อนะคะ แปด เก้า สิบ ข้อสองอ่านว่า หนึ่ง เศษเจ็ดส่วนสิบ ถ้าเราเห็นตารางแบบนี้นะคะ ให้รู้ได้ทันทีเลยนะคะว่าแนวนอนเนี่ยมันมีสิบช่อง แนวตั้งก็มีสิบช่อง เวลานับ ให้นับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ แล้วนับต่อด้วยทีละอันนะคะ ห้าสิบ แล้วก็ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า มันมีหนึ่งร้อยช่องนะคะ อันนี้อ่านว่าเศษห้าสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยต่อไปข้อสอง เติมตัวเลขแสดงจำนวนในข้อหนึ่ง เศษสามส่วนห้า เท่ากับ อ่า จะสังเกตเห็นได้ว่าอันนี้เป็นส่วนสิบ ส่วนหนึ่งร้อย แล้วก็ส่วน หนึ่งพัน นะคะ ห้า ทำอย่างไรจะได้สิบ ห้าคูณสอง เป็นสิบ สามคูณสอง เป็นหก นะคะ อันเนี้ยจากสิบใช่ไหมมาเป็นหนึ่งร้อย เราก็แค่เติมเลขศูนย์เข้าไปนะคะ แค่นี้นะคะ ข้อสอง เศษสิบส่วนห้าสิบ ดูที่ตัวส่วนนะ ห้าสิบเนี่ยจะกลายเป็นสิบได้อย่างไรนะคะ ในเมื่อมันลดลงมันต้องเป็นการหารอย่างแน่นอนนะคะ ห้าสิบหารอะไรได้สิบ สิบ คุณครูชอบคิดว่า สิบ คูณอะไรได้ห้าสิบนะคะ สิบ คูณห้านะคะ แล้วก็หารทั้งข้างบนและข้างล่าง สิบ หารห้าได้สอง อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เติมแค่เลขศูนย์ลงไป แค่นี้ค่ะ ข้อสาม เศษ สิบแปด ส่วน ยี่สิบ เท่ากับ มาดูที่ตัวส่วนเหมือนเดิม ยี่สิบ จะเป็น หนึ่งร้อย ได้อย่างไร ก็คือด้วยการคูณนะคะ ยี่สิบ คูณอะไรได้ หนึ่งร้อย ยี่สิบ คูณ ห้า ได้ หนึ่งร้อย อันนี้ต้องไปกดเครื่องคิดเลขกันนะคะ เวลาคิดก็คือ หนึ่งร้อย หาร ยี่สิบ ได้ ห้า นะคะ สิบแปด คูณ ห้า ได้เท่าไหร่ ถ้าคูณทีละตัวนะ ห้า แปด สี่สิบ ห้า หนึ่ง ห้า บวก สี่ เป็น เก้า นะคะ อ่ะ เท่ากับทีเนี้ย อันเนี้ยมันไม่ เขาไม่ได้ใส่ตัวส่วนมาให้ เดี๋ยวเราก็มาใส่กันเองตามอัธยาศัยเลยนะคะ หนึ่งร้อย หนึ่งพัน ก็แค่เพิ่มเลขศูนย์เข้าไปนะคะ อันนี้ก็ หนึ่งหมื่น ใส่ลูกน้ำให้สักหน่อยหนึ่ง แล้วก็เติมเลขศูนย์เข้าไปแค่นี้เองนะคะ ต่อไปข้อสี่ เศษสามส่วนสี่เท่ากับส่วนร้อยส่วน หนึ่งพัน แล้วก็ส่วนเว้นว่างไว้นะคะ มา มาดู สี่คูณอะไรได้ หนึ่งร้อย สี่คูณอะไรได้ หนึ่งร้อย ก็เอา หนึ่งร้อย ตั้งหารด้วย สี่ นะคะ ข้างบนก็คูณด้วย ยี่สิบห้า เหมือนกันนะคะ สามคูณยี่สิบห้า ถ้าคูณทีละตัวนะ สาม ห้า สิบห้า สาม สอง หก บวก หนึ่ง เป็น เจ็ด นะคะ อันนี้ก็แค่เติมเลขศูนย์ลงไป แค่ตัวเดียว อันนี้เหรอ เราก็เติมเลขศูนย์เข้าไปนะ ง่ายนะคะ สาม แล้วก็สี่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็เติมลงไปนะคะ ถ้าอยากสะดวกแล้วดูง่ายๆก็ใส่ลูกน้ำนะคะ ต่อไปข้อห้าค่ะ เศษ ยี่สิบ ส่วน ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ทำอย่างไรจะได้ ห้า ข้อนี้ต้องเป็นการหารนะคะ ห้า คูณอะไรได้ ยี่สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า คูณอะไรได้ ยี่สิบ สี่ ห้า ยี่สิบ นะคะ เส้น นึงนะ ห้า ทำอย่างไรจะได้ สิบ ข้อนี้ก็เป็นการคูณอีกแล้ว เพราะมันเพิ่มขึ้น ห้า คูณ สอง เป็น สิบ สี่ สอง แปด อันนี้ก็เติมเลขศูนย์เข้ามาแค่ตัวเดียวนะคะ ต่อไปข้อหกค่ะ เศษหกส่วนสิบสอง สิบสองทำอย่างไรจะได้สอง มันลดลงก็ต้องเป็นการหาร ให้คิดว่าสองคูณอะไรได้สิบสอง สองคูณหกได้สิบสอง หกหารหกได้หนึ่งนะคะ อันนี้ล่ะทำยังไง เนี่ยทำเหมือนข้อห้าเลยละกันนะคะ สองคูณอะไรได้ สิบ สองคูณห้าเป็นสิบ หนึ่งคูณห้าได้ห้า นะทำเหมือนเขา ต่อไปข้อเจ็ด เศษแปดส่วนหนึ่งพัน อันนี้เขาก็เว้นไว้เฉยๆ แล้วก็เติมศูนย์ลงไปนะคะ ทุกอันเลย ทั้งบนและล่าง สาม นะใส่ลูกน้ำซะ จะได้ไม่งง หนึ่ง สอง นี้หนึ่งแสน นี้แปดพัน มันก็ต้องเป็นหนึ่งล้าน